อ๋อเหรอ บอกอะไรพี่วิวหน่อยครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเพจดราม่าไทยแลนด์ขอนำท่านผู้ชมมากันที่โรงเรียนฝึกสอนแบดมินตันบ้านทองหยอด อยู่แถวแถวย่านพุทธมณฑลสายสามครับ นี่คือบรรยากาศสดๆณขณะนี้นะครับบรรดานักกีฬาของโรงเรียนแบดมินตันบ้านทองหยอดกำลังมารวมตัวกันเตรียมให้กำลังใจวิวกุลวุฒิวิทิสารให้คว้าเหรียญทองเหรียญประวัติศาสตร์ให้กับวงการแบดมินตันให้ได้นะครับ วันนี้ในส่วนของการถ่ายทอดสดนะครับเราพาท่านผู้ชมมาดูบรรยากาศสดๆณขณะนี้ครับ ก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้ครับบรรดากองเชียร์ของวิวกุลวุฒินะครับก็มาจับจองที่นั่งกันแล้วนะครับบริเวณนี้เพื่อที่จะชมจอมอนิเตอร์ขนาดใหญ่ครับที่วันนี้ครับคุณกมลาทองกรหรือว่าแม่ปุกผู้ก่อตั้งโรงเรียนฝึกสอนแบดมินตันบ้านทองหยอดครับได้มีการติดตั้งจอ ขนาดใหญ่นะครับเพื่อจะได้ชมกันอย่างชัดเจนครับนี่ นี่คือบรรยากาศที่บ้านทองหยอดณขณะนี้ครับนี่คือ บริเวณด้านหน้าของจอมอนิเตอร์ขนาดใหญ่นะครับที่วันนี้สื่อมวลชนหลายสำนักนะครับก็มารอปักหลักติดตามเกาะติดตั้งแต่ช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับ ก็เรียกได้ว่าบริเวณโรงฝึกสอนแบดมินตันที่บ้านทองหยอดณขณะนี้ครับก็เริ่มคึกคักมาตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณหนึ่งทุ่มสามสิบนาทีที่ผ่านมานะครับก็หลังจากที่มีการติดตั้งจอมอนิเตอร์ขนาดยักษ์ภายในสนามแบดของโรงเรียนบ้านทองหยอดเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ในส่วนของ บรรดากองเชียร์ครับซึ่งส่วนใหญ่วันนี้เป็นนักเรียนผู้ฝึกสอนโค้ชรวมถึงพ่อแม่ผู้ปกครองนะครับก็มาจับจองพื้นที่กันเต็มบริเวณด้านหน้าของจอมอนิเตอร์กันแล้วนะครับ ซึ่งณขณะนี้ครับบรรดากองเชียร์รุ่นเยาว์หลายคนนะครับก็นั่งชมการแข่งขันแบดมินตันในรอบชิงเหรียญทองแดงกันไปก่อนนะครับเป็นการเชียร์เพื่อซ้อมแล้วก็วอร์มตัวเองครับจะได้เชียร์วิวกุลวุฒิอย่างเต็มที่ครับ ขณะที่เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมครับให้ไปดูบรรยากาศสักนิดหนึ่งครับ ก็มีบรรยากาศที่ทางด้านของแม่ปุกนะครับคุณกมลาทองกรครับผู้ก่อตั้งโรงฝึกสอนโรงเรียนฝึกสอนแบดมินตันบ้านทองหยอดนะครับก็ใช้เวลาช่วงประมาณ สิบแปดนาฬิกาที่ผ่านมานะครับก็ทำการ ไหว้พระพิฆเนศนะครับซึ่งอยู่บริเวณด้านหน้าของบ้านทองหยอดครับก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำบ้านทองหยอดที่หลายคนยึดเหนี่ยวจิตใจเอาไว้วันนี้แม่ปุกกมลาครับผู้ก่อตั้งโรงเรียนบ้านทองหยอดก็จึงนำเอา ข้าวของเครื่องใช้รวมถึงเครื่องสังเวยครับมาไหว้เพื่อขอพรครับขอให้วิวกุลวุฒินั้นได้แชมป์และก็ได้เหรียญทองประวัติศาสตร์ให้กับวงการแบดมินตันไทยด้วยนะครับซึ่งคุณกมลาเองนะครับก็ยืนยันว่าวันนี้จะไม่มีการกดดันหรือว่าคาดหวังอะไรกับวิวครับโดยเฉพาะเวลาคาดหวังมากๆเนี่ยนักกีฬาก็จะเกิดความกดดัน สิ่งเหล่านี้ก็เคยเกิดขึ้นกับน้องเมรัชนกอินทนนท์มาแล้วนะครับ ก็เมื่อมีความคาดหวังสูงจึงทำให้นักกีฬานั้นกดดันแต่ว่ารอบนี้ครับแม่ปุกบอกว่า จะ คอยเชียร์ให้กำลังใจให้กับน้องวิวมีรอยยิ้มเวลาตีเวลาเล่นให้ได้นะครับถ้าเกิดน้องวิวมีอารมณ์ร่วมที่ดีมีความสุขเวลาตีและยิ้มได้ แมตช์นั้นจะชนะครับ ก็ให้ไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนของแม่ปุกกมลาทองกรกันสักนิดหนึ่งครับว่าวันนี้วิวจะชนะได้ด้วยรอยยิ้มและก็กำลังใจนั่นเองนะครับ
น้องมีรอยยิ้ม แค่นั้นแหละเราจะชนะเหมือนกับวันนั้นที่เขาตีในชิงแชมป์โลกนะ เออเกมแรกเขาแพ้ เกมที่สองเขาก็เกมแล้วคือเหมือนกับแพ้เราไปเลย แล้วเขาก็เล่น อะไรก็ได้ที่เขาอยาก ยิ้ม มันเริ่มได้แต้มตั้งแต่ตรงนั้นเลยมันเริ่มรีแลกซ์ตั้งแต่ตรงนั้นน่ะ แล้วมาตีเซตสามนี่ขาดเลย ประมาณนั้นคือถ้าน้องวิวเนี่ยคือเขาสบายใจเมื่อไหร่อ่ะ เขาจะเหมือนออกลูกอะไรก็ได้ที่เขา ทุกคนคาดไม่ถึงคู่ต่อสู้ก็คาดไม่ถึง ทุกอย่างที่เขามีอยู่ในตัวเนี่ยเขาสามารถเอาออกมาเล่นได้เป็นสิ่งที่คู่ต่อสู้อ่านเขาไม่ออกประมาณนี้ขอให้เขาออกมาใช้ให้ได้ในวันนี้ให้หมดบอกว่าวันนี้ไม่ต้องเก็บแล้วมีลูกเล่นอะไรอยากเล่นอะไรเล่นไปเลย <laughs> เล่นให้สนุก
เล่นสบายๆไม่ต้องคิดอะไรอะนะ
ใช่บอกเล่นให้สนุกที่สุดที่คิดว่าในชีวิตนี้ทำอะไรแล้วมันสนุกที่สุดแต่วันนี้ก็ทำแบบนั้นแหละ
อ๋อ
นั่นก็เป็นเสียงของคุณกมลาทองกรนะครับผู้ก่อตั้ง โรงเรียนแบดมินตันบ้านทองหยอดนะครับท่านผู้ชมครับ ก็ได้ฟังไปแล้วครับว่าถ้าเกิดน้องวิวนั้นมีความสุขมีรอยยิ้มเวลาเล่นเมื่อไหร่โอกาสจะชนะแล้วเทคนิคที่เขาเตรียมเอาไว้เพื่อจัดการคู่ต่อสู้ก็จะสามารถนำออกมาใช้ได้อย่างเต็มที่นั่นเองครับท่านผู้ชมครับ